สวัสดีครับ ผม The Najjii นะครับ วันนี้ก็มีการอัปเดตใหม่เข้ามานะครับ จริงๆ อัปเดตหลาย ๆ อย่างนะ แต่วันนี้ผมจะมาเปิดแพ็คนะครับ ตัวละครใหม่ก็คือ Creator Skuld นะครับ ย้ำว่าเป็นตัวละครใหม่นะครับ ไม่ใช่ costume แต่อย่างใดนะ เพราะว่ามันเป็น Skuld ที่แยกออกมาเป็นตัวละครอีกตัวหนึ่ง skill ก็คนละแบบเลยนะครับอ่ะเป็นแพ็คตัวละครแบบนี้นะครับ หลาย ๆ คนก็จะสงสัยว่าเปิดแล้วมันจะได้อะไรบ้างนะครับ นอกจากตัว Creator Skuld กับรางวัลที่อยู่ใน Step Up นะครับ ผมก็จะมาโชว์ว่าเรทการออกเนี่ยมันประมาณไหนนะครับ ออกอะไรดีไหมแค่ไหนอะไรยังไงนะครับ แต่ผมก็ไม่ได้คาดหวังอะไรกับแพ็คนี้มากนะ อย่างที่เปิดไปเมื่อกี้ไม่ได้อะไรเลยนะครับ แต่ว่าเอาเป็นว่าเปิดให้ครบ ยี่สิบ แพ็คนะครับ จะใช้อ่าแพ็คละ สี่ร้อย นะ แพงเหมือนกันนะครับ แพ็คละ สี่ร้อย แล้วเป็น rate ที่แบบกระหลงโป้งอะไรก็ไม่รู้นะ แต่เราแต่แต่ปลายทางสุดเนี่ยมันได้ชัวร์นะครับ คือได้ Creator Skuld มา หนึ่ง ตัวแน่ๆนะครับดังนั้นผมจะเปิดให้ครบ ยี่สิบ แพ็คนะครับ แพ็คละ สี่ร้อย รูบี้ก็จะใช้เงินประมาณ แปดพัน รูบี้นะครับ แพงเอาเรื่องเหมือนกันนะครับสำหรับตัว Creator Skuld ตัวนี้นะ โอเค ยังไม่ได้อะไรเลยนะครับ นี่ได้แต่ตัวละครธรรมดานะ จะเห็นว่า เรทแพ็คมันแบบ อะไรอะแพ็คละ สี่ร้อย อย่างน้อยแบบให้มีแบบ เออโอ โอ เจ็ด เค แบบว่าเออมีอดีต Seven Knight ติดมาบ้างก็ยังดีเนาะอันนี้แบบ เอออย่างน้อยหรือว่าได้แบบมีโอกาสได้ Creator Skuld ในแพ็คนี้ด้วยป่ะมันก็ไม่ได้เห็นไหมเออมันมันต้องไปได้จากตัวการันตีตอน ยี่สิบ เท่านั้น เป็นเป็นแพ็คที่ผมรู้สึกว่าเออเขาน่าจะทำมาให้ดีกว่านี้ แต่ว่าในใน step up ของมันก็ได้ทั้งแหวนผู้พิทักษ์สวรรค์ได้แหวนอะไรมานะ
เหมือนจะมีจดหมายมาแล้วนะ
แต่ว่าผมมองว่าเออแพ็คละ สี่ร้อย ก็น่าจะทำอะไรให้มัน คุ้มๆกว่านี้หน่อยหรือเปล่านะ อันนี้เมื่อกี้ผมได้กล่องโคอี้นะครับ แต่เปิดมาได้ได้เป็นตัวอะไรก็ไม่รู้ <laughs> ได้คายมานะไม่ไม่ไม่ได้ใช้นะผมลุ้นเซอร์เทอร์อยู่เพราะว่าเซอร์เทอร์ผมแค่ สี่สิบแปด นะ แล้วก็มีตัวพื้นทองมาบ้างนะครับ มีตัว rare มาบ้างนะ แต่ว่ายังไม่ได้ตัวที่ต้องการจริงๆอ่ะผมขาดแค่เซอร์เทอร์อีกตัวแหละ เพราะว่าเซอร์เทอร์ผม สี่สิบแปด อยากได้อีกตัวหนึ่งเป็น ห้าสิบ นะ แต่ไม่แน่ใจว่าไอ้แพ็คเนี้ยแพ็คละตั้ง สี่ร้อย เนี่ยมันมีโอกาสออกเซอร์เทอร์แค่ไหนนะ ผมเดาว่าไม่ไม่น่าจะออกนะครับ เพราะว่ามันไม่ได้ระบุว่าจะเพิ่ม rate เซอร์เทอร์ในแพ็คนี้นะครับ เผลอๆจะไม่มีเซอร์เทอร์ในแพ็คนี้ด้วยไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ มันอาจจะไปใส่ในแพ็คเซอร์เทอร์อย่างนี้ปะไม่แน่ใจนะอันนี้ไม่แน่ใจใครใครที่เจอเซอร์เทอร์ในแพ็คของ Creator Skuld ก็เม้นมาบอกด้วยแล้วกันนะครับ ใครที่ผ่านมาดูคลิปนี้นะครับ แต่ว่าอันนี้ผมกะว่าเปิดทิ้งเลยนะ แปดพัน เพื่อเอา Creator Skuld แล้วก็มาโชว์ว่าเออมันจะได้ของดีประมาณไหนแค่ไหนนะครับ กับแพ็คละ สี่ร้อย รูบี้อันนี้นะ อืมก็ได้มิสมาตัวหนึ่งนะใครที่หามิสอยู่นะครับ แล้วก็ ใบเลือกเนี่ยมันยังไม่พอทำมิส สี่สิบสี่ ก็มามาเปิดทิ้งก็ได้นะครับ แปดพัน บี้อย่างน้อยก็ได้ Creator Skuld นะครับ แล้วก็ได้ลุ้นมิสด้วยนะ เมื่อกี้ผมก็ได้แล้วนะครับมิสไปตัวหนึ่งแต่ว่ามิสผมเต็มตั้งนานแล้วนะ แล้วก็จริงๆอ่ะเกมเนี้ยมันมันเหมือนได้ ได้กลิ่นเราอะเหมือนว่ามิสเราเต็มแล้วมันก็จะแจกมิสมารัวๆอะไรเงี้ยขาดตัวไหนมันก็จะไม่เอามาให้สักทีอะไรประมาณนั้น โอเค ตอนนี้เปิดไป จะจะครบแล้วนะ เปิดมา สิบห้า แพ็คแล้ว นี่แพ็คที่ สิบหก นะครับ ปึ๊บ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 โอ้โห ตัวธรรมดาล้วนนะครับ เกลือจัดนะครับ ทุเรศจัดเลยนะครับ เป็นแพ็คละสี่ร้อยที่แบบค่อนข้างเกลือนะ คือค่อนข้างจะไม่ค่อยมีอะไรนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตนะไปเคลียร์มอนก่อนนะ พอดีมอนตรงนี้ มอนเต็มนะครับ ก็ไปลงผจญภัยขายอัปเกรด auto ไปนะ ปึ๊บ อ่ะก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ ก็ตัดภาพมาเปิดกันต่อเลยนะครับ เมื่อกี้ไปเคลียร์อ่าคลังอัศวินมานะครับ ให้มันว่างพอนะ ก็อีกแค่อ่าสามสี่โลก็น่าจะครบ ยี่สิบ แล้วนะครับ ปึ๊บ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 อ่าดวงก็เหมือนจะดีขึ้นไหมเอ่ย อย่างน้อยอยากได้เซอร์เทอร์อ่ะ มันเซอร์เทอร์มันออกใน rate ไอ้แพ็คละสี่ร้อยอันนี้ไหมอ่ะ ไม่ไม่ออกเลยอ่ะ ของผมไม่ออกนะ ใครที่ออกก็บอกนะฮะ โอเคก็ไม่ได้อะไรนะ โอเคแพ็คสุดท้ายละ เอื้อเอื้ออย่างเกลือนะครับ <laughs> ไม่ไม่ได้อะไรดีเลยนะฮะ คงได้อัศวินมากินอ่ะ
เหมือนจะมีจดหมายมาแล้วนะ
โอเคอย่างน้อยก็ ครบแล้วนะครับ ตามเป้าหมายของเรานะ ได้ แหวนผู้พิทักษ์สวรรค์ได้แหวนเกรดาอิซาเบล่าแล้วก็แน่นอนนะครับ
วันนี้ก็สนุกสุดๆเลย
Creator Skuld นะ เป็นอัศวินกิจกรรมนะครับ ในช่วงเวลาจำกัดนะ ใครที่อยากได้นะครับ ต้องหาในช่วงนี้เท่านั้นนะครับ ถ้าเวลาผ่านไปก็อาจจะหาไม่ได้แล้วนะ เอ มันอยู่ในกลุ่มผู้พิทักษ์สวรรค์นะตัวนี้นะครับ
วันนี้ก็สนุกสุดๆเลย
ก็ Creator Skuld นะครับ เป็นตัวละครใหม่เลยนะ ก็ก่อนอื่นก็เดี๋ยวขอไปอัปเกรดมันก่อนนะครับ โอเคครับ นี่ก็ได้มาแล้วนะครับสำหรับ Skuld อ่าเลเวล สี่สิบ บวก สิบ นะครับ ที่ผมอัปเกรดมาเรียบร้อยแล้วนะ เป็น Creator Skuld นะครับ ก็ย้ำอีกครั้งว่ามันเป็นตัวละครใหม่นะครับ มันไม่ใช่เป็น costume ของ Skuld นะ คือเป็นตัวละครใหม่ที่ชื่อ Creator Skuld เลย แล้วก็สกิลอะไรก็จะต่างกับ Skuld ที่เราใช้ใน พี วี พี ปกตินะครับ ตัวนี้จะเป็น Skuld ที่ผมมองว่าเหมาะกับ พี วี อี มากกว่านะครับ เดี๋ยวเราไปรีวิวสกิลมันอีกทีนะครับ แต่นี่ผมมาโชว์ฉากหลังใหม่นะครับ เป็นฉากบนชายหาดนะครับ แล้วก็ costume ใหม่ที่ week นี้เข้ามาถึง สอง ชุดนะครับสำหรับชุดของโคนะครับ แล้วก็ชุดของฮายองนะครับสวยงามมากๆนะครับ
แค่นี้เนี่ยจิบจิบ
เพราะเป็นชุดว่ายน้ำนะ โอเค ก่อนที่เราจะไปรีวิวสกิลเนี่ยหลายๆคนอาจจะสงสัยนะครับว่าเออ Skuld ที่ได้มามันจะเป็นเลเวลเท่าไหร่อะไรยังไงใช่ไหมยังไม่กล้ากดอะไรเงี้ยผมก็บอกเลยว่ามันจะ
วันนี้ก็สนุกสุดๆเลย
ได้มาแค่เลเวลสี่สิบนะครับแต่ว่ามันจะ Myth Awake มาให้เลย มันจะมันจะไม่มีร่างอ่า Awake ธรรมดาไม่มีร่างธรรมดาของมันนะครับ คือได้มาปุ๊บมันจะเป็นร่าง Mystic Awake เลยนะครับ หรือเป็นร่างปลุกพลังเทพเจ้าดาวฟ้าไปเลยนะ แต่จุดที่เราสนใจนะครับคือสกิลของสกัลเนี่ยมันจะมีประสิทธิภาพสูงสุดเมื่อเราอัพอุปกรณ์เฉพาะถึงขั้นสามนะครับ ซึ่งมันจะช่วยเพิ่มนะครับ damage จากจุดอ่อนเนี่ยให้อัศวินแถวหลังเนี่ยเรื่อยๆนะครับทุก turn จนครบ สิบ turn นะมันจะเพิ่มถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับ damage จุดอ่อนนะเพิ่ม damage จุดอ่อนมาอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งมันแรงมากๆนะครับจะไปใช้กับเซอินก็ได้ไปใช้กับเบริก้าก็ได้อะไรที่เราใช้ใน พี วี อี หลักๆประมาณนั้นนะแต่ตอนนี้พอเราเปิดแพ็คจนครบเสียไปต้อง แปดพัน บีเนี่ยเราได้มาแค่เลเวลสี่สิบ เองนะครับซึ่ง ถามว่าแล้วจะทำยังไงให้มันเลเวลอย่างน้อยเนี่ยเอา สี่สิบสี่ เพื่อให้มันใช้อุปกรณ์เฉพาะได้ครบเนี่ย มันก็จะมีวิธีอยู่ครับ โดยที่ถ้าถ้าใครขี้เกียจลงกิจกรรมนะครับ เราก็จะไปที่ตัวของร้านค้าแล้วก็ไปซื้อเอาใช่ไหมตัวเนี้ยอ่าตัว
มีของสวยๆเหมือนฉันเยอะแยะเลยนะ
ใบ Creator ใบเรียกเนี่ยก็คือเป็นตัวใบเรียก Creator Skull แหละได้สูงสุด สาม ใบใบละ เก้าร้อย บาทนะครับสำหรับใครที่อยากอัพ Skull เอ่อ Creator Skull ให้มันแน่นๆนะแต่ว่าสำหรับคนที่จะเอาแค่เอามาพอใช้งานใน พี วี อี เอาตัวรอดได้เอาแค่ level สี่สิบสี่ พอแล้วเนี่ยตัวที่เราเปิดได้จาก แปดพัน B เนี่ยเป็นตัวที่หนึ่งนะครับแล้วก็กิจกรรมนะครับกิจกรรมของสัปดาห์นี้เนี่ยถ้าทำครบนะครับอาจจะผ่านด่านผจญภัยจะเคลียร์ถ้ำมังกรประดับอะไรก็ตามเนี่ยทำครบนะครับมันจะได้ ครีเอเตอร์ใบเรียกอีกหนึ่งใบนะครับก็คือทำกิจกรรมให้ครบสอง week นะครับจะได้จะได้ Creator Skull มาอีกตัวหนึ่งอ่าตอนนี้เราเวลสี่สิบสองนะขาดอีกตัวหนึ่งไปเอาที่ไหนไปเอาที่ กิจกรรมนะครับเอ่ออยู่ใน quest นะครับแล้วก็ดวงดาวนำทางนะครับ ดวงดาวนำทางอันใหม่ที่เป็นกิจกรรมเนี่ยมันจำกัดเวลานะครับรีบๆทำนะเพราะว่าดวงดาวนำทางที่เป็นกิจกรรมเนี่ยมันจะเปลี่ยนเรื่อยๆนะครับ ขั้นสุดท้ายเนี่ยก็คือจะให้ชนะ arena ร้อยครั้งแล้วมันก็จะได้ Creator Skull มานะครับส่วน quest ระหว่างทางเนี่ยก็ไปดูเอานะครับว่าเราจะเล่น quest ไหนบ้างอะไรยังไงนะครับเพราะว่า หลายๆคนก็อาจจะต้องใช้เวลาหน่อยในการผ่าน quest พวกนี้เพราะเพิ่งเริ่มเล่นใหม่แต่ผมมองว่า quest ในกิจกรรมของ Creator Skull เนี่ยไม่ได้ยากเกินไปนะครับก็ขอให้ทุกคนเนี่ยลองทำดูนะครับเพราะว่าถ้าเราไม่ทำเนี่ยเราอาจจะต้องใช้หนทางสุดท้ายนะครับคือเสียเงินเก้าร้อยบาทในการได้มาแล้วผมมองว่ามัน ค่อนข้างจะจำเป็นใน พี วี อี นะครับที่จะทำให้เราทำ damage ได้เยอะกว่าการใช้เอ่อตัว buff ตัวอื่นค่อนข้างมากนะครับโดยเฉพาะใครที่ใช้เบลิก้าเป็นหลักหรือหรือว่าใครที่เป็นมือใหม่แล้วใช้สปีน่านะครับผมก็มองว่าเออเอา Creator Skull มาใส่ในทีมเนี่ยก็เข้าท่าเหมือนกันนะครับคือมันเข้าท่ากว่าไอตัวแม่มดที่เพิ่ม damage เวทได้อย่างเดียวตัวนี้มันเพิ่ม damage จุดอ่อนมัน heal ได้มันเอาไปแทนตัว heal ได้มัน ลดลบ debuff ได้อะไรเงี้ยมันเอาไปใช้กับ พี วี อี ได้หลายด่านเลยนะอ่ะพูดมาเยอะละเราไปดูที่
วันนี้ก็สนุกสุดๆเลย
skill ของมันดีกว่าจะได้เข้าใจตัวของมันมากขึ้นนะครับ โอเคเพื่อใช้ประกอบในการตัดสินใจด้วยนะครับว่าเราควรจะเปิดหามันมาดีไหมนะเพราะมันใช้ตั้ง แปดพัน บี้สำหรับคนที่เข้ามาเล่นใหม่หรือคนที่ไม่ได้เล่นเป็นประจำอะไรเงี้ยก็อาจจะหนักหน่อยนะครับก็ถือว่าเป็นเงินที่ค่อนข้างเยอะนะครับเป็นรูบี้ที่ค่อนข้างจะเยอะเลยก็มาดูที่ skill กันก่อนดีกว่านะครับ skill เนี่ยเพิ่มพลังโจมตีเวทให้แก่อัศวินในทีมทั้งหมดนะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือตัวไหนเป็นตัวที่โจมตีเป็นเวทอ่ะก็จะได้ไปเลย สามสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อให้มันเป็นธาตุสมดุลแต่ถ้ามันโจมตีเป็นเวทก็จะได้ damage เพิ่ม สามสิบเปอร์เซ็นต์ ประมาณนั้นนะครับเพิ่มค่าความเสียหายที่อัศวินในทีมประเภทเวทสร้างแก่ศัตรูประเภทสมดุล ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้เป็นจุดสำคัญครับก็คือว่า อัศวินที่เป็นอัศวินใน พี วี อี เนี่ยที่เราเจอที่เป็นบอสส่วนใหญ่เนี่ยมันจะเป็นประเภทสมดุลอยู่แล้วครับอย่างถ้ำมังกรทั้งสามตัวเนี่ยไม่ว่าจะถ้ำประดับถ้ำอุปกรณ์หรือว่าถ้ำอัญมณีเนี่ยก็เป็นธาตุสมดุลทั้งนั้นนะครับดังนั้น ตัวของ Creator Skuld เนี่ยมันจะช่วยเพิ่ม damage ถมเข้าไปได้อีกนะครับทำให้ ทีมของเราเล่นได้ง่ายขึ้นสำหรับใครที่เบลิก้าของไม่แน่น หรือว่ายังใช้สปีน่าอยู่อะไรเงี้ยก็จะค่อนข้างได้ประโยชน์จากตัวของ Creator Skuld ค่อนข้างเยอะ อันนี้ยังแค่เลเวล สี่สิบ นะก็ได้ passive นี้มาแล้วนะครับ ซึ่งมันช่วยเพิ่มความแรงได้ ยิ่งกว่าการใส่ซินเวียแน่นอนอะไรประมาณนั้นนะครับ แต่ถ้าอุปกรณ์เฉพาะของเราเต็มเราเก็บกิจกรรมครบ สอง สัปดาห์เราไม่ได้เติมเงินเลยนะ เราเก็บอุปกรณ์ครบ สอง สัปดาห์เราทำกิจกรรมดวงดาวนำทางครบเนี่ยเราก็จะได้ passive ที่เพิ่มค่าความเสียหายการโจมตีจุดอ่อนให้แก่อัศวินในทีมที่อยู่แถวหลังครับอีก turn ละ ห้าเปอร์เซ็นต์จนถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับก็คือพอครบ สิบ turn ปุ๊บอัศวินแถวหลังเราจะ damage จุดอ่อนเพิ่มขึ้นอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์อะไรประมาณนั้นนะซึ่งแรงมากๆนะครับเพิ่มอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของ damage จุดอ่อนเนี่ยแรงมากๆนะครับดังนั้นถือว่าเป็นตัวละครที่น่าใช้นะครับคือต้องมีอ่ะผมว่าต้องมีทำให้เราเล่นได้ง่ายขึ้นเยอะแล้วเราไม่รู้ว่าอนาคตบอสที่มาใหม่ๆเนี่ยมันจะถึกแค่ไหนนะการที่เรามีตัวที่เสริม damage ให้ถึงจุดสูงสุดได้มากที่สุดที่ทำได้เนี่ยผมว่าคุ้มนะครับเสียแค่ แปดพัน วิคุ้มนะเพราะ แปดพัน วิเก็บประมาณ หนึ่ง สัปดาห์นะครับใครที่เล่นทุกวันแล้วก็ ลงฟาร์มบ่อยๆอะไรประมาณนี้นะก็น่าจะได้ไม่ยากนะครับเดือนเอออาทิตย์ละประมาณ เจ็ดแปดพัน บี้เนี่ยผมก็หาได้ประมาณอาทิตย์ละ เจ็ดแปดพัน บี้เหมือนกันนะครับถึงหมื่นบี้เลยนะ โอเคตัวของท่าหนึ่งนะครับท่าหนึ่งเนี่ยสร้างความเสียหายเวท สองร้อยเปอร์เซ็นต์แก่ศัตรูทั้งหมดก็ไม่ได้แรงอะไรมากนะครับแต่ว่ามันช่วยเพิ่มอัตรา critical นะครับแล้วก็ค่าความเสียหายจาก critical อีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับนาน หก turn นะก็คือว่าทำ damage cri เพิ่มอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์แหละคล้ายๆ skill ulti ของรีน่านะครับแต่ว่าอันเนี้ยมันเพิ่มทั้ง damage cri แล้วก็อัตรา cri ใน skill เดียวเลยนะอย่างเช่นตอนที่ตัวของเบลิก้าเราจะก่อนจะปาอุกกาบาตใครที่ของยังไม่แน่นเนี่ยไม่มั่นใจว่าจะ cri หรือเปล่าเนี่ยก็อัดท่านี้ไปก่อนเลยนะครับมันก็จะเสริมทั้ง damage cri ทั้งอัตรา cri เลย cri แน่ๆนะครับแล้วก็ damage cri สูงขึ้นด้วยถ้าเกิดว่ามันเลเวลสี่สิบสี่เสริมกับ damage จุดอ่อนที่เพิ่มขึ้นอีกเนี่ยโคตรแรงนะครับไหนจะทำ damage กับอัศวินประเภทสมดุลเพิ่มขึ้นอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ก็ถือว่าน่าใช้นะครับถ้าสองมันเนี่ยอาจดูเหมือนจะไม่มีอะไรใช่ไหมสร้างความเสียหายไว้แค่ สามร้อยเปอร์เซ็นต์แก่ศัตรูทั้งหมดนะครับขจัด debuff ให้แก่อัศวินในทีมทั้งหมดครับแต่ถ้าอุปกรณ์เฉพาะเราอัพถึงขั้นสองนะครับที่เลเวลสี่สิบสองนะก็คืออย่างน้อยนะครับเราเล่นครบสองอาทิตย์เก็บกิจกรรมได้ครบเนี่ยได้ได้อ่า Creator Skuld มาที่เลเวลสี่สิบสองเนี่ย มันจะนะครับมันจะฟื้นฟู เอช พี ให้แก่อัศวินในทีมทั้งหมดเท่ากับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ของพลังโจมตีเวทนานสี่ turn เลยนะตัว heal ตัวอื่นที่มันเป็นธาตุสนับสนุนน่ะที่เป็นรูปไม้กางเขนสีเขียวอะธาตุสนับสนุนเนี่ยเขา heal กันเนี่ยเขาต่อเนื่องแค่สอง turn นะแต่ว่าโอเคตัวเนี้ยอ่ามันไม่ได้เด้งเลือดทันทีแต่ว่ามันจะเป็น buff heal อ่ะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ของพลังเวทของมันเนี่ยนานตั้งสี่ turn นะครับดังนั้นใครเอาไปลงสงครามชิงปราสาทใครเอาไปลงถ้ำมังกรลงอะไรที่เป็นเกมยื้อนานๆอะไรเงี้ยแล้วก็กลัวว่าจะตายใส่ตัวเนี้ยไปแทนตัว heal เลยคือใส่แทนลีน่าเลยอ่ะมันเพิ่มทั้งอัตรา cri เพิ่ม damage cri แล้วก็ heal ได้นะแล้วก็ล้าง debuff ได้ในท่าเดียวเลยนะคือว่าทั้งล้าง debuff ทั้ง heal ในท่าเดียวเพิ่ม damage cri แล้วก็เพิ่มอัตรา cri ในท่าเดียว passive เพิ่ม damage จุดอ่อนอีกโคตรดีเลยนะครับดังนั้นผมว่าเออมันก็คงตัดสินใจไม่ยากแหละเสีย แปดพัน บี้แล้วก็เก็บมาก่อนเถอะแล้วก็ทำกิจกรรมให้ครบนะครับส่วน ulti นะครับ ulti ulti เป็นการ ลดอัตราบล็อกนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นาน แปด turn นะก็ใครที่หงุดหงิดนะครับกับ บอสกิจกรรมหรือว่าบอสที่ไหนก็ตามที่ ตียังไงแม่งก็ติดบล็อกอยู่นั่นแหละนะครับ ulti ของสกอลช่วยได้นะครับทำให้ อัตราบล็อกเขาหายไปต้อง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะทำให้เล่นได้ง่ายขึ้นอะไรประมาณนั้นนะครับส่วนผลโจมตีก็คงไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่นะครับลดอัตราตอบโต้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นาน สาม turn นะก็ไม่รู้ว่าจะมีผลมากแค่ไหนนะแต่ว่าถ้าเป็นใส่ของสอง speed ให้กับ Creator Skuld แล้วมันใช้ skill buff เพื่อนแล้วก็ได้เบิ้ลไปลดอัตราโต้บอสด้วยก็อาจจะจบบอสกิจกรรมไวขึ้นเพราะว่าหลายๆคนที่เจอบอสกิจกรรมเนี่ยก็จะเจอปัญหาว่ามันชอบตอบโต้แล้วมันเสียเวลามันนานมันเกินสามนาทีหงุดหงิดอะไรประมาณนั้นนะก็น่าจะช่วยได้นะครับ โอเคทีนี้อ่าเนื่องจากว่ามันไม่ใช่ skin มันเป็นตัวละครใหม่เลยเนี่ยมันมันก็จะเป็นอ่ามีรูปของ skill ที่ต่างออกไปจากเดิมอยู่แล้วนะอ่าเรามาดูดีกว่าว่าสวยแค่ไหนนะครับคูณสองไปเลย
ดูดีๆนะ
เออแม่งเป็นคนละตัวไปเลยนะเป็นเป็นคนละ skill เลยอารมณ์คล้ายๆกับยอนฮีใส่ใส่ชุดนั้นน่ะใส่ ใส่ชุดอ่านกฟลามิงโก้อ่ะมันก็จะเปลี่ยนเปลี่ยนวิธีออก skill ใหม่เลยนะครับ น่ารักมากเลยนะคือต่อให้แบบมันใช้ประโยชน์พยายามมันไม่ได้มันก็ต้องมีเก็บไว้แล้วป่ะ เฮ้ยคุณจะไม่เก็บไว้เลยเหรอหน้าตา <laughs> น่ารักขนาดนี้มันมันไม่ต้องมีเหตุผลแล้วล่ะเออไม่ต้องไปด่า dev เขาหรอกทำตัวน่ารักขนาดนี้มานะครับเพราะว่าถ้าเอาจริงๆนะถ้ามันไปเป็น costume จริงๆอ่ะเราก็ไม่ได้ใช้ใน พี วี พี อ่ะเพราะว่ามันตก meta ไปแล้วนะครับสกอลอ่ะเออดังนั้นแยกมาเป็นอีกตัวแล้วก็ได้ใช้บ่อยๆใน พี วี อี ผมว่ามันก็โอเคนะก็เป็นตัวละครใหม่ไปเลยไงเออ ผมผมซื้อนะไอไอไอเดียเนี้ยผมซื้อแต่ผมไม่ซื้อแพ็กเกจเขานะตัวละเก้าร้อยบาทไปแล้วนะครับแต่ถ้าใครอยากให้น้องอ่ะของแน่นนะครับเลเวลห้าสิบบวกสิบอะไรประมาณนี้ก็ต้องเติมแพ็กเกจด้วยอีกสามตัวนะเพราะว่าทั้งหมดมันต้องใช้หกตัวใช่ไหม base ตัวแรกให้เลเวลสี่สิบแล้วก็อัพอีกห้าตัวให้เลเวลห้าสิบเนี่ยมันก็ต้องใช้ทั้งหมด หกตัวแล้วได้จากใบเรียกเนี่ยมาหนึ่งตัวได้จากไอกิจกรรม รอบสัปดาห์เนี่ยอีกหนึ่งตัวแล้วก็ได้จากตัวของดวงดาวนำทางอีกหนึ่งตัวก็ได้แค่สามตัวขาดอีกสามตัวก็จะไปพอดีที่ตัวนี้เลยครับ <laughs> ตัวของ
ลองบอกของที่หาอยู่มาสิมีทุกอย่างแหละ
ร้านค้าแพ็กเกจนะครับอีกสามตัวนะครับใบนี้นะ ก็ไม่แน่ใจว่าอนาคตจะเอามาแจกอีกไหมนะครับแต่ว่าถ้าใครไม่อยากเสียเงินก็อย่างน้อยเก็บมาให้ได้สามตัวนะครับสำหรับ Creator Skull Level สี่สิบสี่ นะครับวันนี้ผมก็จะ preview อ่าเป็นเรียกว่า preview ยังไม่ได้เอามาใช้ให้ดูแล้วกันเพราะว่าคลิปมันน่าจะค่อนข้างนานละนะครับก็หวังว่าจะช่วยในการตัดสินใจสำหรับคนที่ไม่แน่ใจว่าจะเอาน้องมาครอบครองดีไหมนะครับแล้วก็ถ้าผมทำกิจกรรมครบหรือว่าเอ่อได้เอาไปใช้แล้วมันเห็นผลเลยนะครับแต่ว่าจริงๆผมก็คงรอให้ให้กิจกรรมมันครบแหละประมาณสองสัปดาห์นะครับเพื่อเอามาให้ดูว่าพอน้อง Skull Creator เนี่ยเลเวลสี่สิบสี่แล้วมันเอาไปลงแล้วผลมันต่างจากการที่ไม่มีน้องแค่ไหนอะไรยังไงนะครับหรืออาจจะมาลงล่วงหน้าก่อนก็ได้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับสำหรับวันนี้ก็หวังว่าจะช่วยในการตัดสินใจได้นะครับผม The Najjii นะครับวันนี้ก็ขอสวัสดีครับ